ตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้ประทานวโรกาสให้นายเฉียนฉีเฉินรองนายกรัฐมนตรีคนที่สองของสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าณโรงละครโพลีเธียเตอร์ระหว่างการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินโดยมีรองประธานสภาประชาชนแห่งชาติรองประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีนกับรัฐมนตรีช่วยว่าการอีกสองท่านและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเข้าร่วมด้วยนั้น ได้มีการสนทนาในสาระสำคัญโดยสรุปเกี่ยวกับความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างไทยจีนที่มีมาช้านานและรองนายกรัฐมนตรีคนที่สองของสาธารณรัฐประชาชนจีนได้กล่าวว่าการเสด็จนำการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินมาแสดงครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีนั้นเป็นสื่อที่ทำให้ทุกคนมีความซาบซึ้งนำมาซึ่งความเข้าใจซึ่งกันและกันและเป็นวิธีการที่จะทำให้เกิดความสัมพันธ์อันแนบแน่นได้ รองนายกรัฐมนตรีคนที่สองของจีนยังได้แสดงความซาบซึ้งที่ทรงช่วยฟื้นฟูการเล่นเครื่องดนตรีโบราณของจีนทำให้คนจีนมีความตื่นตัวและเด็กรุ่นใหม่ก็ได้เห็นความสำคัญและความไพเราะของดนตรีซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญมาก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีก็ได้มีพระกระแสว่าส่งเล่นเครื่องดนตรีจีนในถิ่นเจ้าของถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแต่ก็ได้รับการกราบบังคมทูลว่าบุคคลสำคัญของจีนทั้งเจ็ดท่านที่เฝ้าอยู่นี้ ก็ไม่มีใครเล่นกู่เจิ้งเป็นสักคนซึ่งบรรยากาศของการสนทนาเต็มไปด้วยมิตรไมตรีอันดียิ่ง และจากความสำเร็จของการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินณกรุงปักกิ่งอันเป็นประวัติศาสตร์แห่งสัมพันธไมตรีในมิติทางวัฒนธรรมครั้งนี้ นายสุรเกียรติเสถียรไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะผู้แทนรัฐบาลไทยและภริยาได้จัดเลี้ยงรับรองถวายพระเกียรติแสดงความยินดีในพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพทางดนตรีที่นำมาซึ่งความสำเร็จอันสูงยิ่งของการแสดงที่ไม่เพียงเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีที่ยั่งยืนระหว่างไทยจีนเท่านั้นแต่ได้นำมาซึ่งเกียรติภูมิของชาติ โดยในงานได้มีคณะข้าราชการไทยหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องข้าราชบริพารผู้ตามเสด็จผู้แทนสื่อมวลชนมาร่วม พร้อมกันนี้นายวิรัตอยู่ถาวรพระอาจารย์ที่ปรึกษาทางการดนตรีได้ประพันธ์เพลงรักแรกพบตามความหมายที่ทรงโปรดเครื่องดนตรีกู่เจิ้งพร้อมการบรรเลงดนตรีและขับร้องถวายเป็นโอกาสพิเศษแห่งความสำเร็จครั้งนี้ด้วย ในโอกาสเดียวกันนี้คณะผู้สื่อข่าวได้ขอพระราชทานสัมภาษณ์พิเศษถึงความสำเร็จของการทรงดนตรีครั้งนี้ทรงมีพระกระแสว่าทรงรู้สึกว่าทรงเล่นได้ดีที่สุดตั้งแต่เล่นดนตรีกูเจิ้งมาซึ่งทรงซ้อมหนักมากตอนเริ่มแสดงก็ทรงกลัวและผ่านไปด้วยดีก็สบายพระทัย และทรงไม่มีเคล็ดความเชื่ออะไรก่อนการแสดงเพียงแต่เวลาที่จะออกจากบ้านไปไหนจะทรงกราบพระและกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทุกครั้งและตอบคำถามที่ว่าทั้งสองพระองค์พระราชทานกำลังใจอย่างไรบ้างหรือไม่ทรงตอบว่าเล่นให้ดีๆนะส่วนเสน่ห์ของเครื่องดนตรีกูเจิ้ง ทรงมีพระกระแสเปรียบเสมือนรักแรกพบคือได้ยินแล้วต้องเล่นให้ได้เมื่อเล่นไปเรื่อยก็พบว่าต้องเล่นใหญ่เลยและได้มีพระกระแสอื่นๆอีกมากอย่างไม่ถือพระองค์อย่างความซาบซึ้งแก่คณะสื่อมวลชนไทยอย่างหาที่สุดมิได้ นายสุรเกียรติเสถียรไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะผู้แทนรัฐบาลไทยได้กล่าวว่าการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินณกรุงปักกิ่งได้ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งในหลายประการ
การทูตเชิงวัฒนธรรมนั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นงานความสำเร็จเมื่อคืนนี้ได้เห็นได้ชัดเจนว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ได้ทรงทำคุณประโยชน์คุณาประการให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาลในเรื่องของการที่ทำให้เห็นทั้งวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมจีนที่มีจุดเชื่อมสัมพันธ์กันโดยผ่านทางดนตรี จากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูงของสามสถาบันของประเทศจีนมาเข้าร่วมในงานเมื่อคืนนี้และได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า ทางประเทศจีนนั้นให้ความสำคัญและได้สำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศจีนเพราะได้ทรงประทานเกียรติมาเล่นเครื่องดนตรีมาบรรเลงเครื่องดนตรีของจีน ร่วมกับวงออเคสตราของจีนในประเทศจีนให้คนจีนฟังนะครับนอกเหนือจากว่าเครื่องดนตรีกู่เจิ้งนี้เป็นเครื่องดนตรีคลาสสิกเก่าแก่มีอายุถึง สองพัน ปีและคนจีนเองก็ทั้งประเทศมีเล่นได้อยู่สักสองร้อยคนตามที่เขาบอกผมนอกจากเป็นการแสดง พระอุตสาหะแล้วก็พระทัยที่มุ่งมั่นแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็พระปรีชาสามารถแล้วเนี่ยยังเป็นการที่ได้ให้เกียรติ แก่ ประเทศจีนกับประชาชนจีนเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายจีนท่านรองนายกรัฐมนตรีเจียงชีเฉินเองเนี่ยพูดกับผมหลายครั้งว่า นึกไม่ถึงว่าจะทรงได้ไพเราะขนาดนี้แล้วก็นึกไม่ถึงว่าเครื่องดนตรีกูเจิ้งจะเล่นเพลงเขมรไซโยกนะครับได้ไพเราะอย่างนี้
ในท้ายสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะผู้แทนรัฐบาลไทยได้แสดงความเชื่อมั่นว่าการแสดงต่อไปที่นครซีอานและนครเซี่ยงไฮ้ก็จะประสบความสำเร็จอย่างงดงามเช่นเดียวกัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน